สวัสดีครับผมก็มีเรื่องด่วนจะมาแจ้งนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องนะครับเกี่ยวกับ Hacker ในตำนานคนหนึ่งนะครับที่เขากลับมาแล้ว เนาะ ก็ Hacker คนนี้นะครับก็จำได้ไหมครับที่ผมเคยทำไว้ชื่อว่าคูคิดนั่นเองนะครับที่เป็น Hacker ที่สามารถทำให้ map เต็มไปด้วยเลือดสาดหรือว่าอะไรเงี้ยได้นะครับเป็นการเปลี่ยนตัวเกม map เนาะในสมัยที่ Roblox ยังไม่เสถียรพอนะครับผม ในวันนี้เขากลับมาแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับส่ง ข้อความมาหาผมนะครับว่าพี่ ครูคิดกลับมาแล้วตอนแรกผมว่าจะไม่ตอบเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันไร้สาระนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมอยากรู้นะครับก็เลยตอบไปหน่อยแล้วกันนะครับ น้องคนนั้นชื่อว่าดีนนะครับผมก็อ่านชื่อเฟซเขาไม่ออกเหมือนกันนะครับรูปโปรไฟล์ก็เป็น Axolot นะครับผมเนาะก็ส่งมานะครับเกี่ยวกับครูคิดนะครับว่าพี่เนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับแล้วน้องเขาทักไปนะครับคือครูคิดเนี่ยมันแอดมาเลยครับแอดน้องเข้ามาเลยนะก็น้องเขาทักไปปุ๊บครูคิดก็ตอบกลับมานะครับแล้วก็ชวนเข้าไปเล่นเกมด้วยนะครับน้องเขาเข้าไปเล่นนะครับก็เป็นแบบแปลกๆนะครับผมมีอะไรแดงๆมีเลือดมีอะไรเต็มไปหมด นะครับผม และที่เนี้ยนะครับผมก็เลยถามไปว่าเนี่ยมันใช่ตัวจริงไหมผมว่ามันคือในใจผมอะผมคิดว่ามันไม่ใช่หรอกผมก็เลยบอกว่าพยายามอย่าเข้าไปกดลิงก์แปลกๆนะเขาก็ส่งลิงก์กลุ่มลิงก์อะไรมานะครับเหมือนจะเชิญน้องเขาเข้าร่วมนะครับอย่าไปกดลิงก์แปลกๆอย่าเข้าเกมไปมั่วอย่าตามไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอย่าไปคุยทางที่ดีที่สุดคือลบเพื่อนนะครับผมแต่ว่าน้องเขาก็ทำทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับแล้วผมก็เลยสงสัยว่าเอ้าแม่งครูคิดมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ตายคือมันโดนแบนไปแล้วจาก Roblox นะครับผมก็เหมือนตายนั่นแหละแล้วไอ้คนที่มันมาคุยกับน้องเขาเนี่ยเขาคือใครนะครับมันคือคนคนหนึ่งที่เขาใส่ display name เป็นครูคิดนะครับผมอ้าวพี่อย่างนั้นพี่ก็หลอกผมมาดูคลิปนี้สิครับใช่ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่จนกระทั่งสักพักหนึ่งผมก็เลยเข้าไปดูในวิกินะครับและสรุปว่าไอ้ครูคิดเนี่ยมันกลับมาจริงๆในปี 2021 นะครับผมคือทางวิกิเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะครับว่าครูคิดเนี่ยสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับผมเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับครูคิดโดยเฉพาะเลยนะครับผมคือกลุ่มแฮกนั่นเองนะครับ ปี 2021 เนี่ยครูคิดก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับคือทีมครูคิดเนี่ยนะครับแล้วก็บัญชีใหม่ของครูคิดเนี่ยชื่อว่า 14ANZ นะครับผมก็มีกลุ่มใหม่เหมือนกันนะครับก็แต่ว่ากลุ่มเนี่ยมันไม่ได้ดังเหมือนสมัยก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้มีคน Discord ของครูคิดเนี่ยมากกว่า 800 คนแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้า Discord ผมเลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ครูคิดทำเนี่ยไม่สามารถทำเหมือนแต่ก่อนได้แล้วนะครับผมก็คือไม่สามารถแฮ็ก map แกะ map ทำ map เป็นครูคิดตัวแดงๆอะไรทำนองนี้นะครับทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับยกเว้นเกมบางเกมที่ระบบการป้องกันไม่หนาแน่นพอหรือเป็นเกมเก่าๆนะครับผมที่ไม่ได้ทำระบบการป้องกันขึ้นมาเพิ่มเนาะทีนี้นะครับครูคิดเนี่ยเขาก็ไปเกณฑ์คนมานะครับเหมือนว่าเขาจะหาส่งลูกหาบเขาเนี่ยไปหาไล่ถามคนอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเหมือนที่น้องผมโดนเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยมันกลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วครูคิดปัจจุบันเนี่ยทำอะไรก็น่าจะยังคงแจกแฮกเขียนโปรแกรมอะไรทำนองนี้อยู่นะครับผม เนื่องจากว่าผมไม่มีข้อมูลมากพอผมก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าเขาได้ไปแฮกเกมไหนไปบ้าง แต่ว่าก็เหมือนจะเห็นผ่านๆนะครับว่าแบบยังมีการ active อยู่ ยังมีการพยายามแฮกพยายามนู่นนั่นนี่อยู่นะครับผม ก็เล่นเกมให้ระวังนะครับ เจอคนแปลกๆแอดมาก็อย่าไปสนใจอะไรมากนะครับผม พยายามอย่ากดรับดีที่สุดนะครับผม หรือว่าอย่าไปคุยกับเขานะครับ ระวังรหัสคุณจะโดนขโมยนะครับผม บางทีอาจจะโดน cookie logger ก็ได้นะครับ ขอให้ระวังตัวไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับผม คลิปวันนี้สั้นหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าผมมีข้อมูลแค่นี้นะครับ แต่ว่าคลิปหลังๆผมจะทำให้มันยาวขึ้นเพื่อคุณผู้ชมได้จุใจนะ อย่าไปลืมดู อย่าไปลืมเฉยเลย อย่าลืมไปดูคลิปอื่นในช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย